สวัสดีค่ะ วันนี้เกี่ยวก้อยกันไปมูนะคะ EP นี้เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยาคู่จิ้นในตำนานที่ทุกคนเนี่ยรู้จักอย่างดีจาก Yes or No นะคะ
นี่เราโดนอาจารย์นิ่มหลอกมาป่ะคะวันนี้
เนี่ยค่ะแม่กังวลอยู่อะค่ะ ไม่ทราบว่ายังไง อาจารย์ขอขมาน้องซะอาจารย์ขอขมาน้องซะ สิ่งที่ติดขัดนู่นนี่นั่น แล้วก็สิ่งที่คนที่ไม่ดีที่ตามเราอยู่
โอ้กระเด็นเลยโอ้กระเด็นเลย
สรุปแม่เดินเข้าไปคนเดียว
อันนี้เป็นแผ่นเงินแท้นะคะ ปกติจะเห็นแต่แผ่นทองคำ
เลขที่ออก3ตัวตรงรู้จักพี่ป่ะ
0 โอ้ย อันนี้ก็คือเซอร์ไพรส์หนักมากดิปออะไรคะ
หนูเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่สตรอเบอรี่ชีสเค้กใช่ไหมคะ
ยังไม่เกิดค่ะยังไม่เกิดค่ะแล้วหนูเอ้ยทำไมหนูยังรู้จักพี่อะหนูดูเรื่องอะไรอะ ครูบอกค่ะครูบอกค่ะ เอาแจกันทองเหลืองอะไปถวายพระประธาน
ใช่พระประธานในโบสถ์
คู่
ตอนนี้อยู่กันมากี่ปีแล้ว
ก็ 7 ปีเฮ้ยไม่ยังไม่ถึงเดือนตุลาเนี้ยปีที่7
พรุ่งนี้เราจะไป
แม่ยังจะเอาอีกเหรอ
ทำไมฉันก็มีความหวังนะฉัน72ฉันก็มีความหวังนะ
แล้วนิ่มต้องขอคู่ให้แม่อายุใหม่85
เอาแบบที่ statement ดีแล้วตายเลยอะ statement ดีแล้วตายเลยอะ